สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับใหม่เพชรยนต์นะคะ มาพบกับใหม่อีกแล้ว ใหม่มีรถสวยๆแบบนี้มาให้พี่ๆได้ดูกันอีกแล้วค่ะ เป็นรถกระบะ 4 ประตู สวยๆ สีแดงแรงๆ เท่ๆ แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Hilux Revo 2.4e คันนี้ได้ 4 ประตูนะคะ ปี 2016 อันนี้ลูกค้าคนไหนอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษเรามีให้นะคะ เรามีดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.59 กันไปเลยค่ะพี่ๆสำหรับคันนี้นะคะ หากพี่ๆคนไหนอยากดูรถสนใจอยากดูรถมาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ รถมือสองอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกันเลยนะคะ ก่อนไปชมคลิปนะคะ ใหม่ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ใหม่ด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปเลยนะคะ ราคาคันนี้นะคะ ยังไม่มาเลย อันนี้เพิ่งเข้าจริงๆค่ะ ใหม่เอามารีวิวให้ดูก่อน ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ปรับสภาพเลย เพิ่งขี่เข้าบริษัทมาเลยค่ะ แต่คร่าวๆได้ว่าอยู่ประมาณ 600,000 กลางๆนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนอยากรู้ราคาหรือรายละเอียดเต็มๆ ใหม่ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหรือว่า แอดไลน์โทรเบอร์มาสอบถามเจาะลึกให้นะคะ เดี๋ยวใหม่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มที่พี่ๆอยากรู้ให้นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวใหม่พาไปชมคลิปตัวนี้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ตัวนี้ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ รถโดนใจ 2.59 กันไปเลยนะคะ พี่ๆ สวยๆ แบบนี้ได้กับรถปี 16 นะคะ ไฟหน้านะคะเป็นไฟ หลอดไส้แบบนี้สวยๆเลยนะคะโคมใสมากเลยนะคะ พี่ๆยกสูงแบบนี้สวยๆเลยเท่ๆแบบนี้โคมใสมากไม่มีเหลืองไม่มีแตกลายงานแน่นอน ตัวนี้มีไฟ ตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะคะ กันชนหน้านะคะ เท่ๆแบบนี้เลยมีมาให้แล้ว ป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพมหานครแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมสีโครเมียมด้านกับโครเมียมเงาอยู่ด้านบนสัญลักษณ์โตโยต้าใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขา สวยๆแบบนี้ ทรงใหญ่ๆแบบนี้ สวยมากเลยค่ะพี่ๆสีแดงสดด้วยนะ สีแดง ของขายดีนะคะ สีแดงเนี่ย มาดูกันที่แม็กค่ะ แม็กเดิมแท้โรงงานเลยนะคะ ตัวนี้เป็นแม็ก 17 นะคะ ยาง ร่องยางยังลึกอยู่เลยนะคะ สามารถใช้กันได้อีกยาวๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ หมายพามาดูที่โครงสร้างนะคะ เรารับประกันโครงสร้างนะ โครงสร้างเดิม เราไม่มีตัดต่อตัวรถพลิกคว่ำ หรือชนหนักมาอย่างแน่นอนค่ะ แม้กระทั่งจมน้ำน้ำท่วมไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ รอยต่อเราแนบชิดแนบสนิทกันเลยค่ะพี่ๆ ตัวนี้นะคะ ใครอยากรู้ราคาพี่ๆติดตามไว้นะ เดี๋ยวใหม่จะมาอัปเดตราคาให้พี่ๆฟังกันเลยนะคะ ตัวนี้กระจกเป็นโครเมียม มีไฟเลี้ยวตัดอยู่ที่กระจกด้วยนะคะ ด้ามจับ ก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ฟิล์มติดมาให้แล้ว กันสาดก็มีมาให้แล้วนะคะพี่ๆหากพี่ๆคนไหนสนใจจริงๆ อยากได้อะไรตรงไหนเพิ่มเติม ติดต่อใหม่มาได้เลยนะคะ กระจกของเราเดิมแท้โรงงานนะคะโตโยต้าเดิมแท้โรงงานเลย พี่ๆเห็นไหมคะ เดี๋ยวหนูรอกล้องโฟกัสแป๊บนึงนะคะ เดิมแท้โรงงานจริงๆนะคะ กระจกเรา รถคันนี้ที่สำคัญเราติดเครื่องเสียงมาให้ด้วยนะคะ ดังมากเลย ด้านในคุมโทนด้วยสีดำมีตัดด้วยสีเบจนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เป็นปรับกระจกอัตโนมัติ 4 บานเลยนะคะ มีลำโพงให้สวยแบบนี้พับกระจกข้างเป็นแบบหมุนเลยนะ ตัวนี้จะได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ พี่ๆที่จับ ด้านล่างนะคะ จะคุมโทนด้วยสีดำเบาะได้เป็นเบาะหนังแล้วนะคะ ด้ายแดงนะคะ ตัวนี้นะคะ ข้างบนจะคุมโทนเป็นคนละสีกับเบาะนะคะ เบาะดำตัดด้วยแดงสวยๆแบบนี้ เบาะหนังเลยนะคะ ห้องผู้โดยสารกว้างมากค่ะ ดูนะคะพี่ๆขาแอร์เป็นระบบแบบหมุนนะคะแอร์พัดลม ตัวนี้ USB FM AM ได้หมดเลยค่ะพี่ๆ ดูนะคะใหม่ให้ดูเลขไมล์ เลขไมล์บริษัทเราไม่มีนโยบายกลับกอไมล์นะคะ เราไม่มีกลับไมล์อย่างแน่นอน สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขาดูนะคะ ตัวนี้น่าจะผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ 10,000 กว่าบาทนะคะคันนี้นะใหม่พาไปดูด้านหลัง สวยๆแบบนี้พี่ๆสนใจโทรมาหาใหม่ได้เลยนะคะ ใหม่ ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆนะคะ ช่วงซุ้มล้อด้านหลังนะ ยังอยู่ครบเลยพี่ๆเห็นไหมคะรถคันนี้ปี 2016 นะ สวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ใช้งานได้ดีเลย ด้านหลังนะคะ เป็นไฟ multi-reflector หลอดไส้ธรรมดานะคะ มีไฟเบรกให้อยู่ด้านหลังที่จับเปิดท้ายเป็นโครเมียมนะคะ สวยๆแบบนี้ที่เหยียบให้เราแบบนี้นะคะ รถคันนี้ทนทานอย่างแน่นอนค่ะ แข็งแกร่งแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยฝาถังน้ำมันเป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวใหม่เปิดประตูด้านในให้ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเพิ่งเข้าจริงๆนะนี่เลย อันนี้เรายังไม่ได้เสียบให้เลย นี่เลยสภาพเพิ่งเข้าจริงๆ สวยมากเลยค่ะ ตามหาพี่ๆคนไหนที่อยากได้ไปใช้งานจริงๆนะคะ เราให้ดูโครงสร้างนะ รถเรามีเล่มทุกคันนะคะ เล่มเราไม่มีชำรุดหรือสูญหายนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำค่ะ เรามีการันตีเครื่องเกียร์ให้นานสูงสุด 2 ปีเลยนะคะ พี่ๆขา30 วันพี่ๆเอาไปขับมาเลย ถ้ามีปัญหาพี่ๆกลับมาหาใหม่ได้ ดูนะคะเม็ดอาร์คเดิมเลยนะคะ เม็ดอาร์คเรายังเดิมทุกจุดเลยนะคะ การันตีว่าเราไม่ได้ทำสีกบทับมาอย่างแน่นอนนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะพรมมีให้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวใหม่พาไปดูหน้าห้องเครื่องกันเลย ขออนุญาตตัดภาพไปได้ที่หน้าห้องเครื่องนะคะ พี่ๆค่ะ มาค่ะใหม่พาตัดภาพมาที่หน้าห้องเครื่องนะ เครื่องโตโยต้าแบบนี้เลย เครื่อง 2.4 นะคะ สวยๆแบบนี้คราบน้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไม่มีไหลไม่มีเปื้อนแน่นอนค่ะ พี่ๆเดี๋ยวใหม่ให้ดูฝากระโปรงน็อตไม่มีการไขไม่มีการปรับเปลี่ยนมาอย่างแน่นอนนะคะ ไม่มีหมุน รูเดิมจิกเดิมเม็ดอาร์ค ตรงทุกจุดนะคะ ดูนะคะ พี่ๆค่ะรถไม่มีทำสีกบทับมาอย่างแน่นอนนะ อันนี้ยังไม่ได้ล้างเลย เข้ามาก็เอามาให้พี่ๆได้ดูกันเลยนะคะ ตัวนี้นะ สวยๆแบบนี้ โครงสร้างแบตเตอรี่ยังใหม่อยู่นะคะ น็อตเดิมทุกจุดค่ะพี่ๆค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะ พี่ๆคนไหนสนใจนะคะ หรือว่าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเพราะว่าราคารถคันนี้มันยังไม่มีมาค่ะพี่ๆรถเพิ่งเข้าเนาะเดี๋ยวเขาตีราคา เขาจะส่งมาให้ใหม่คนแรกเลยนะคะ เดี๋ยวใหม่แจ้งรายละเอียดพี่ๆเพิ่มเติมใต้คลิป หรือว่าพี่ๆคนไหนอยากได้อยากรู้เร็วๆนะคะ พี่ๆคอมเมนต์ไว้หรือว่าแอดไลน์มาหาใหม่ที่เบอร์ด้านล่างได้เลย หรือถ้าจะให้ไวกว่านั้นพี่ๆยกสายมาเลยนะคะ ตัวนี้ Toyota Revo คันนี้ปี 2016 นะคะ ราคา ถ้าประมาณก็โดยที่ 600,000 กลางๆอะค่ะพี่ๆ ที่สำคัญนะคะ เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้จัดดอกเบี้ยพิเศษได้นะคะ เริ่มต้นที่ 2.59% เอง เครดิตดี พี่ๆ จัดเต็มฟรีดาวน์กันได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์อีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าต่อมา ใหม่เอารถเข้าใหม่มาให้พี่ๆดูกันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ